เรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วโลก ผียายคำ ปากน้ำโพนครสวรรค์ เอก ชายหนุ่มวัย 25 ปี เป็นพนักงานขนส่งสินค้าที่ต้องเดินทางผ่านจังหวัดนครสวรรค์อยู่เป็นประจำ เขาจำเป็นต้องใช้เส้นทางเลียบแม่น้ำบริเวณปากน้ำโพในยามวิกาล แม้จะรู้ถึงตำนานความเฮี้ยนของพื้นที่นี้ก็ตาม ปากน้ำโพเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน ก่อนจะรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวบ้านเชื่อว่า บริเวณนี้เป็นที่รวมของวิญญาณจากทั่วทุกสารทิศที่มาตายในแม่น้ำ ตำนานที่น่ากลัวที่สุดคือ ผียายคำ หญิงชราที่ถูกฆาตกรรมแล้วโยนศพทิ้งลงในแม่น้ำเมื่อหลายสิบปีก่อน วิญญาณของยายคำจึงกลายเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่เฝ้าปากน้ำโพ และมีคำสาปว่า ใครที่ผ่านเส้นทางนี้ในยามวิกาลจะต้องเจอดี โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน ตี 1:30 เอกขับรถตู้บรรทุกสินค้ามาถึงบริเวณปากน้ำโพ ถนนเลียบแม่น้ำมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบผิวน้ำที่ไหลเฉียวกราก อากาศเย็นยะเยือกจนขนลุก เอกพยายามจะเร่งความเร็ว แต่รถของเขาก็กระตุกและดับลงอย่างกระทันหัน รถจอดนิ่งอยู่ตรงกลางสะพานข้ามแม่น้ำพอดี เอกลงจากรถเพื่อตรวจดูเครื่องยนต์ ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงน้ำที่ดังผิดปกติ เสียงนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลอยอยู่เหนือผิวน้ำ เขาส่องไฟฉายลงไปที่แม่น้ำมืดๆ เขาไม่เห็นอะไรเลย แต่เขารู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่จากใต้น้ำ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงสูงอายุที่ดังแผ่วเบามาจากกลางแม่น้ำ ไอ้หนุ่ม ดึกดื่น ไม่หลับไม่นอน ทำไมถึงมาหยุดรถอยู่ตรงทางของยาย ยายจะไปแล้วนะ เอกรีบวิ่งกลับขึ้นรถ พยายามสตาร์ทเครื่องยนต์อย่างบ้าคลั่ง แล้วเครื่องยนต์ก็ติดในที่สุด เขาเหยียบคันเร่งหนีอย่างรวดเร็ว แล้วมองไปที่กระจกข้าง เขาเห็นเงาตะคุ่มๆที่ดูเหมือนหญิงชรา กำลังยืนอยู่กลางแม่น้ำ เงาหญิงชรามีผ้าถุงสีน้ำตาลเปียกป้อน และผมยาวสีขาวที่เปียกชื้น ผียายคำกำลังยิ้มให้เขา รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยฟันสีดำและดวงตาที่ว่างเปล่า แล้วผียายคำก็จมหายลงไปในกระแสน้ำทันที เอกคิดว่าเขาหนีพ้นแล้ว แต่เมื่อเขาขับรถมาได้หลายกิโลเมตร เขารู้สึกถึงความชื้นและกลิ่นโคลนเหม็นคาวที่เข้ามาในห้องโดยสาร ที่เบาะข้างคนขับ มีน้ำหยดลงมาอย่างช้าๆ น้ำนั้นไม่ใช่เหงื่อ แต่มันคือน้ำโคลนที่สกปรก แล้ว เอกก็ได้ยินเสียงเคี้ยวหมากดังอยู่ข้างๆเขา แจ๊บ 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 เสียงนั้นดังอยู่ตามไวเกอร์เขาอยู่ตลอดเวลา เอกไม่กล้าหันไปมอง แต่เขามองไปที่เงาบนกระจกข้าง เขาเห็นเงาผู้หญิงสูงอายุกำลังเคี้ยวหมากอยู่ข้างๆเขา เงาผีนั้นมีใยแมงมุมและสาหร่ายติดอยู่ที่ผ้าถุง เอกขับรถมาถึงบ้านของเขาในเขตตัวเมือง เขารีบวิ่งออกจากรถแล้วปิดประตูอย่างแน่นหนา แต่วิญญาณของผียายคำได้ติดตามเขามาถึงบ้านแล้ว บ้านของเอกเริ่มมีความผิดปกติเกี่ยวกับน้ำและความสกปรกทันที น้ำล้น น้ำในอ่างอาบน้ำและในชักโครกล้นออกมาอย่างกระทันหัน และน้ำนั้นเป็นน้ำสีดำขุ่นเหมือนน้ำในแม่น้ำ กลิ่นโคลนเหม็นคาวลอยคละคลุ้งอยู่ในห้องนอน จนแทบจะหายใจไม่ออก รอยเปื้อน ที่พื้นบ้านมีรอยเปื้อนสีดำเป็นรูปเท้าผู้หญิงสูงอายุ รอยเท้านั้นเดินวนอยู่รอบเตียงของเอก คืนนั้น เอกนอนไม่หลับ เขาได้ยินเสียงไอขอกแขกของคนแก่ ดังมาจากปลายเตียง เขามองไปที่ปลายเตียง เขาเห็นผียายคำกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอซีดเซียวจนน่ากลัว และดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ผียายคำพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง ไอ้หนุ่ม ทำไมเธอถึงใจร้ายนัก เธอมาหยุดรถตรงทางของยาย แล้วยายจะไปไหนได้ล่ะ เธอต้องมาอยู่เป็นเพื่อนยายที่แม่น้ำนะ ผียายคำพยายามจะจับเอกที่แขน มือของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง
เอกถูกผียายคำหลอกหลอนอย่างหนัก เขารู้สึกเหมือนร่างกายของเขากำลังเปียกชื้นตลอดเวลา เขาตัดสินใจหนีไปหาพระอาจารย์ที่วัดในตัวเมือง พระอาจารย์มองเอกด้วยสีหน้าสงสาร วิญญาณของยายคำนั้นไม่ได้เป็นผีที่ต้องการทำร้ายใคร แต่เธอต้องการคนขับเรือที่จะพาเธอข้ามแม่น้ำไป เธอตายในน้ำอย่างไม่สงบ เธอจึงวนเวียนอยู่ตรงทางน้ำที่เธอถูกทิ้ง เธอเลือกแกแล้ว เธอต้องการให้แกขับรถไปส่งเธอที่ปากน้ำโพอีกครั้ง แล้วขับรถลงน้ำพร้อมกับเธอ เพื่อที่เธอจะได้ไปสู่สุคติ เอกปฏิเสธที่จะกลับไปที่ปากน้ำโพ เขากลัวความตาย แต่ผียายคำก็โจมตีเขาอย่างรุนแรงอีกครั้ง ในห้องของเขา น้ำเริ่มท่วมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว น้ำนั้นเป็นน้ำสีดำที่มีศพเน่าลอยอยู่ เอกกำลังจะจมน้ำอยู่ในห้องของตัวเอง ผียายคำปรากฏร่างขึ้นที่กลางน้ำ เธอกำลังยิ้มให้เขา มากับยายสิ ในน้ำมันเย็นสบายนะ เราจะไปสู่สุคติด้วยกัน เธอคือคนขับเรือของยายนะ เอกกำลังจะหมดสติ เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปลดปล่อยตัวเอง เขาใช้พลังสุดท้าย คว้าเห็นลายพระที่เขาห้อยคอไว้ แล้วก็ปาเห็นลายพระนั้นใส่ผียายคำ พูเห็นลายพระสัมผัสร่างของผียายคำ ผียายคำกรีดร้องอย่างทรมาน แล้วน้ำที่ท่วมห้องอยู่นั้นก็ลดระดับลงทันที เอกรีบวิ่งไปที่รถของเขา แล้วขับรถกลับไปที่ปากน้ำโพ โดยมีเพื่อนของเขาเป็นคนขับ เมื่อมาถึงสะพานที่รถเคยดับ เอกลงจากรถ แล้วหันหน้าไปที่แม่น้ำ ผียายคำปรากฏร่างขึ้นที่กลางแม่น้ำอีกครั้ง เธอจ้องมองมาที่เขา เอกคุกเข่าลง แล้วพูดด้วยความจริงใจ ยายคำ ผมขอโทษที่ทำให้ยายต้องติดอยู่ตรงนี้ ผมจะส่งยายไปสู่สุคตินะครับ ขอให้ยายหมดห่วง เอกนำพวงมาลัยและหมากพลูชุดใหม่ โยนลงไปในแม่น้ำ แล้วสวดมนต์บทแผ่เมตตา ทันใดนั้น ผิวน้ำในแม่น้ำก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นอย่างรุนแรง แล้วเงาผู้หญิงสูงอายุก็ลอยขึ้นจากน้ำ เงาของเธอดูสงบและบริสุทธิ์ แล้วเธอก็ยิ้มให้เอกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะลอยหายไปบนท้องฟ้า ผียายคำไปสู่สุคติแล้ว เอกรอดชีวิต เขาเลิกเป็นพนักงานขนส่งสินค้า แล้วหันมาทำบุญและดูแลวัดวาอาราม แต่ทุกครั้งที่เอกเดินผ่านแม่น้ำลำคลอง เขาจะรู้สึกว่ามีกลิ่นหมากพลูและกลิ่นน้ำโคลนลอยมาหาเขา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกครั้งที่เอกมองไปที่กระจก เขาจะเห็นเงาของตนเองที่ยืนอยู่ข้างหลัง เงาของเขามีรอยยิ้มแบบเดียวกับผียายคำ และมือของเขากำลังเคี้ยวหมากอย่างช้าๆ เอกได้กลายเป็นผู้เฝ้าทางน้ำคนใหม่แล้ว ผียายคำได้ถ่ายโอนหน้าที่ให้เขาแล้ว เอกต้องอยู่กับความเย็นและความชื้นของแม่น้ำไปตลอดชีวิต เขาไม่สามารถผ่านปากน้ำโพในกลางคืนได้อีกเลย เพราะเขาได้กลายเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่นั่นไปแล้ว เขาต้องคอยเตือนคนอื่นๆ ไม่ให้หยุดรถในยามวิกฤต เพราะถ้าใครหยุดรถ เอกจะต้องออกมาทวงสิทธิ์ แล้วชักนำคนนั้นมาเป็นผู้เฝ้าทางน้ำคนต่อไป